หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ประลองฤทธิ์ ในช่วงก่อนที่คุณชัยบูรณ์จะพามาพบคุณยาย อาตมาพยายามพูดอวดอ้างความวิเศษของวิชามารให้คุณชัยบูรณ์ฟังบ่อยๆ ก็อย่างที่บอกแล้ว ตั้งใจจะรับท่านเป็นลูกศิษย์ แต่ท่านไม่สนใจเลย กลับชี้ให้เห็นโทษว่าวิชาเหล่านี้เป็นดิรัจฉานวิชา จะทำความเดือดร้อนให้ภายหลัง แล้วสรรเสริญวิชาที่คุณยายจะสอนให้ทุกวัน อาตมาก็สนใจเฉพาะเรื่องนรกสวรรค์เท่านั้น ในใจก็นึกอยู่ว่า น้องมันไม่เชื่อ เพราะยังไม่เห็นฤทธิ์เรา ต้องหาโอกาสแสดงฤทธิ์ให้ดูให้ได้ เหตุนี้เองขณะฝึกสมาธิกับคุณชัยบูรณ์ สติจึงมักฉลับออกข้างทางเรื่อยไป ครั้นนานวันเข้า อาตมาก็ไม่พูดอวดอย่างเดียว พยายามแสดงฤทธิ์ให้คุณชัยบูรณ์เห็นกับตาเรื่อยๆ ถึงยกให้เป็นอาจารย์แล้ว ก็ยังหวังว่า ถ้าอาจารย์ชอบใจวิชาของศิษย์ ศิษย์ก็จะสอนให้ อย่างไรก็ดี ยังรู้สึกผิดสังเกตว่า ในการแสดงฤทธิ์ครั้งใด ถ้ามีคุณชัยบูรณ์อยู่ด้วย ครั้งนั้นเป็นทำไม่สำเร็จทุกที น้ำมันในกระทะทอดกล้วยแขกร้อนๆ เคยเอามือจุ่มลงไปได้โดยมือไม่พองไม่ร้อน วันนั้นพอยื่นมือเข้าไปใกล้ๆไอร้อน ก็รู้สึกร้อนจัดจนต้องรีบหดมือกลับ สงสัยว่าคุณชัยบูรณ์มีอะไรดี วันหนึ่ง จึงคิดประลองฤทธิ์ด้วย ได้นัดคนที่บ้านธรรมประสิทธิ์ไปดูว่า จะเสกประหลอดใส่มือคุณชัยบูรณ์ แต่ประหลอดจะไม่เป็นพิษใดๆแก่ร่างกาย วันนั้นนอกจากจะทำไม่สำเร็จแล้ว ยังถูกคุณชัยบูรณ์อบรมเข้าให้อีก จนเลิกคิดใช้วิชามารพวกนี้กับคุณชัยบูรณ์อีกต่อไป วันหลังไปถามคุณชัยบูรณ์ตรงๆว่ามีอะไรดี คุณชัยบูรณ์เล่าให้ฟังว่า ก็ไม่มีอะไร วันนั้นก่อนมาไปกราบคุณยาย ขอวิชาป้องกันตัว คุณยายบอกวิชาพวกนี้เป็นดิรัจฉานวิชาไม่เคยเรียน ชอบเรียนแต่วิชาพระพุทธเจ้า ท่านว่าเขาจะเสกก็เสกไป เราก็อยู่เฉยๆ ทำใจให้ใสๆ ไว้ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ภาวนาว่า ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า ก็ไปทำตามที่ท่านแนะ ปรอทก็เข้าไม่ได้ และท่านก็บอกว่า วิชามารพวกนี้ สู้วิชาพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอก ตอนนั้นอาตมายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ยังคิดว่าวิชามารนี่เก่งอยู่ แต่ที่ทำไม่สำเร็จ เพราะตัวเราไม่เก่งเอง ก็เลยพาคุณชัยบูรณ์ไปพบอาจารย์วิชามารของอาตมา เพื่อประลองฤทธิ์กันเอง แต่อาจารย์ก็แสดงฤทธิ์ไม่ออก น่าเสียเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเชื่อร้อยเปอร์เซนต์ว่าวิชาของพระพุทธเจ้าดีกว่า และยังรู้เพิ่มอีกว่า วิชามารทำให้ตกนรกได้ เลยเลิกใช้วิชามารเด็ดขาด ยกตำราทั้งหมดให้คุณยายอาจารย์เผาทิ้ง